กรณีที่เราทำการพิมพ์ ตัวหนังสือลงไปนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะทำการตรวจสอบเขาเรียกว่า spelling check หรือว่าตรวจสอบคำสะกดได้นะครับโปรแกรม Photoshop สามารถทำได้ กรณีที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ผมยกตัวอย่าง คำนี้นะครับ experience นะครับ ตัวนี้สมมุติว่าเราแกล้งพิมพ์ผิดนะครับ โดยการลบตัว e ออกไปนะครับ คำสั่งจะอยู่ที่หมวดของคำสั่ง edit นะครับ บอกว่า Check Spelling นะครับ โปรแกรมก็จะทำการเช็คเลยนะครับ ก็บอกว่าคำนี้ไม่มีใน dictionary นะครับ เราต้องการเปลี่ยนเป็นคำนี้ หรือว่าจะมีคำ suggestion หรือว่าคำแนะนำอยู่มากมาย ถ้าเราต้องการเปลี่ยนก็คลิกที่ปุ่ม change นะครับ ตัวนี้โปรแกรมก็จะบอกว่า spell check complete นะครับ โอเค โปรแกรมก็จะเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นคำที่ถูกต้อง นอกจากนั้นยังมีคำสั่งนะครับที่ใช้ในการค้นหาคำแล้วก็เปลี่ยนแปลง อย่างเช่นสมมุติว่าเราอยากจะเปลี่ยนคำว่า Photoshop ก็แล้วกันนะครับ นะครับเขาบอกว่าเปลี่ยนไปเป็น Photo เฉยๆนะครับ สมมุติเราจะเปลี่ยนเป็น Photo เฉยๆ เราก็สามารถที่จะสั่งเปลี่ยนได้ เราคลิกที่ปุ่ม Find Next นะครับ โปรแกรมจะไปค้นหาคำว่า Photoshop แล้วถ้าเราต้องการเปลี่ยนก็คลิกที่ Change นะครับ ถ้า Find Next อีกที นะครับ โปรแกรมก็จะค้นหาบอกว่าไม่เจอแล้ว เจอที่เดียวนะครับ แต่ว่าตรงนี้โปรแกรมจะดูที่ cursor ของเราเป็นหลัก ผมลองดูอีกทีนะครับ Find Next นะครับ จะพบที่นี่ ถ้าต้องการเปลี่ยนก็คลิกที่ Change นะครับ คลิก Find Next อีกนะครับ เราก็จะพบที่นี่ นะครับ แล้วก็ Change นะครับสอง สามตัวนี้นะครับสองตัวนี้ก็คือ Spelling Check กับตัว Find and Replace นะครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์นะครับในการแก้ไขคำโดยเฉพาะคำภาษาอังกฤษเวลาที่เราพิมพ์ลงไปแล้วอยากจะตรวจสอบ